ฮ่า ร้อนแฮง มาชำชะอมกันค่ะมื้อนี้ วัตถุดิบเราก็มีชะอม ชำด้วยทรายเด้อค่ะมื้อนี้ มาลองเบิ่ง เดี๋ยวเราสิมาตัดท่อน ตัดท่อนกิ่งก่อน สิบ่เอายาวปานใดเด้อค่ะ เลือกกิ่งก็คือว่าเลือกที่บ่แก่ บ่แก่คักก็บ่อ่อนเกินไป ถ้าแก่เกินไป หรือว่าอ่อนเกินไปเพิ่นโอกาสที่เพิ่นสิออกรากก็น้อยค่ะ ตัดก็สิบ่ต้องเอายาวค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เราก็สิเอาเชือกมามัดด้วยค่ะ มันจะสิได้ง่ายๆจักหน่อย โอ้ ตัดยากอยู่เด้อค่ะนี่ น้ำมันหลาย แล้วก็สิค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ เพราะว่าเฮ็ดเร็วบ่ได้ เราต้องมาระวัง ระวังมือ ลักษณะของกิ่งนะคะที่เราสิตัดเอาก็คือว่า ตรง ตรงที่ว่าข้างล่างที่ว่าสิรากสิออกนี่คือตรงขอนี่นะคะ ใต้คอน้อยนึง บ่ให้มันยาวเกินไปมันสิออกหากยาก มันอาจจะเน่าได้ แล้วก็ตรงปลายคือกัน ตรงปลายค่ะ ตรงคอนี่เราก็ต้องตัดออก ประมาณนั้น มันสิออกรากง่ายเพิ่นว่าจั่งซั้นนะ ตามที่ศึกษามาเพิ่นว่า <laughs> อย่าไปลองกันค่ะ ไปตัดต่อกัน ว้าว <laughs> ตัดแล้วแล้วเราก็สิมัดเป็นท่อนเด้อค่ะ เพื่อที่ว่ามันสิได้ง่ายๆแหน่จักหน่อย เวลาเราจับ พิเศษ น้ำยาเร่งราก ลอง ลองเบิ่ง ใส่อันนี้เด้อค่ะ อิหยังนี่ รู้จักกันอยู่บ่ ใส่เพื่อว่าฆ่าเชื้อโรคเพิ่นนำเด้อค่ะ มันเป็นน้ำยาเร่งรากนำ ว่านหางจระเข้ของเราเองนี่ล่ะ ทาเทิงทางที่สิออกเด้อค่ะ สิออกรากกับทางปลาย อันนี้เร่งสำหรับเร่งรากเนาะ อันทางนั้นก็สำหรับบ่ให้เพิ่นเป็นเชื้อราหรือว่าอิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ ลองเบิ่งลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สิทาให้ทั่วเลยเด้อค่ะ ทาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ นี่เป็นทรายของเราเด้อค่ะที่เราสิชำใส่ รดน้ำเพิ่นให้ชุ่ม ใส่กะละมังใส่หยังก็ได้เด้อค่ะ อย่าให้แฉะ เดี๋ยวรากสิเน่า โอ้โห อันตรายกันนะคะนี่ เอาชะอมเราลงไปเลย ให้เพิ่นลงไปประมาณส่ำนี้ก็ได้ค่ะ สองข้อ สามข้อประมาณนั้น แล้วก็เอากลบเลย จริงเราสามารถเอาใส่ได้อีกเดะ ยังบ่เต็มเลย แต่ว่าตัดได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่ไหวแล้ว บาดมือ <laughs> มือบาดเบิด หลังจากนั้นเราก็เอาผ้าชุบน้ำเด้อค่ะ อ้อมไว้ คลุมไว้ คลุมความชื้นเพิ่นว่าซั้น บ่ให้กิ่งเพิ่นแห้ง เดี๋ยวเราสิไปหามาอีก ประมาณนี้ล่ะค่ะ ประมาณสองอาทิตย์เพิ่นก็สิแตกยอด เริ่มแตกยอดออกมา แล้วก็สิมีปุ่มปุ่มตรงรากเพิ่น เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เรานำเด้อ ไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮา ฮักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย